พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักซึ่งตรงกับวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายอับดุลลาตีฟ ยะมานเราะชีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักกรุงแบกแดดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิรักประเทศไทยและสาธารณรัฐอิรักมีสัมพันธไมตรีอันดีด้วยความเข้าใจและความปรารถนาดีซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราจะยังคงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดและแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่มั่นคงและขยายขอบเขตความร่วมมือให้กว้างขวางออกไปโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการสาธารณสุขอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สาม เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สามโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนประกอบด้วยคณะครุศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะพาณิชยการคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์การเกษตรขออภัยค่ะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะรัฐศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยและวิทยาลัยพยาบาลตำรวจรวมทั้งผู้แทนขึ้นรับพระราชทานอนุปริญญาบัตรผู้รับเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิตผู้รับพระราชทานรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาจำแนกตาม สี่ พันธกิจหลักของมหาวิทยาลัยเช่น ด้านการจัดการเรียนการสอน มุ่งสนับสนุนกระบวนการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีผสมผสาน ทั้งยังมุ่งขยายโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่สังคม ในรูปแบบการเรียนแบบนอนดีกรี และการสื่อสารองค์ความรู้ผ่านสื่อต่างๆ ในวาระต่างๆ นอกจากการเรียนรู้ทางวิชาการ นิสิตจำเป็นต้องมีทักษะชีวิต เพื่อเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการเข้าสู่สังคมการทำงาน พร้อมในการปรับตัว และการเรียนรู้ทักษะอันจำเป็นในการแก้ปัญหาในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ด้านการวิจัย การบริหารงาน และการส่งเสริมการวิจัย มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย และยกระดับการพัฒนาด้านการวิจัย ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด แข่งขันได้ในระดับโลก มุ่งสร้างบุคลากรที่มีองค์ความรู้ ส่งเสริมสภาพแวดล้อม เพื่อการสร้างงานวิจัย และนวัตกรรมที่มีผลกระทบสูง เชื่อมโยงนักวิจัยกับชุมชน ประชาชนทั่วไป สามารถใช้งานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรอง หอประชุม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระราชทานปริญญาบัตรแด่บัณฑิตที่เป็นพระสงฆ์และสามเณรห้ารูป ประกอบด้วย ดุษฎีบัณฑิต คณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต และพุทธศาสตร์ศึกษา สองรูปมหาบัณฑิต คณะอักษรศาสตร์ สาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต และพุทธศาสตร์ศึกษา สองรูป และมหาบัณฑิต คณะครุศาสตร์ สาขาวิชา อุดมศึกษา หนึ่งรูป
บุคคลสำคัญและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์บุคคลสำคัญและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง อาทิ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี กองบัญชาการกองทัพไทย เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมพร้อมคณะฝ่ายโครงการตามพระดำริและงานส่วนพระองค์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมผู้แทนสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามสมาคมภริยาทหารเรือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดล โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสามจุดได้แก่ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และที่ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด